ไปกับไอ้โบ
สวัสดีครับ สวัสดีช่องเสี่ยอ๊อกเสี่ยอ๊อกหยังซื้อ
โอแม่นเอ็นอัน ตัวอันไอ้ท่องอะไร
อ๋อซื้อซ่องมาซื้อทองติไอ้ทองติ
ไอ้ท่อง
ปาด
อันนี้ไอ้ยังไม่จะพูด
กดทายไปแล้วนั่นเสี่ยกดทายแล้วบ่ โอ้โอ้กดเลย
ยัง บ่
เอาบ่ทายบ่กดติ
เดี๋ยวอาจารย์สอนเขา
อ๋อ
อันนี้ไอ้
ครับสวัสดีครับ
ได้เป็น เด็กใหม่ครับ
เออเป็นเล็กหน่อยโอ้ยอาจจะเป็นเล็กหน่อย
ได้เป็นร้านไม่จริงครับน้อง
เออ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 
แล้วไม่ไอ้แจงมือไอ้ใส่
ป
เออเออ
ตาแม่คุณเจ้าไอ้
าด
เออ
กาขึ้นเจ้า
เออ
เออ
ไอ้สมัยน้อย
ไปเนาะ
เอาผู้ใดเอา
เอาผู้ใดเอา
เห็นกันซุมื้อบ่รู้จักเอา
ตัวหนึ่ง เดี๋ยวว่าเราจะ ฟันเก่งวะ เดี๋ยวฟันเก่งให้ โอ้
เสี่ยอ๊อกถามผมนำแหน่ถามผมแหน่
น่าคือกันเลย
ถามแหน่
ชื่อวะ
คือว่า
คือรอซื้อว่างไหนก่อนนี่ซื้อว่างไหนนี่
ไอ้โบครับ
เออบ่จื่อซื้อข่อยได้อยู่เว้ย ทำ
โอ้
เว้ย
สวัสดีครับบอย
สวัสดีครับร้อยพะนะ
สวัสดี
โอ้สวัสดีครับ
เอามาเอา
ครับผู้ใดครับเนี่ยผู้ใดเนี่ยโอ้ยผู้ใดเนี่ยโอ้ยปัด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 
ฟังฟังฟัง
โอ
เออเอ้อ
ปัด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 
มาใส่มาใส่
ผู้ใดเนี่ย ไปเนี่ยซอกไปเนี่ยปัดซอกเสียบ่ครับเนี่ย
แมน
เสียทองมาสั่นมาซื้อทอง
มาใส่
โอ้
อุ้ยตบบาเดี๋ยววะ
มาแต่ใส่ ข่อยมันต้องถามเจ้าว่ามาแต่ใส่
ไม่พูด
เออข่อยอยู่ในเต็นท์ตลอดไหม
เออ
เอา
ถามมันถือกเด้อ
ไอ้ บังเจ้าอยู่บ้านหยังเจ้า
เออ
ฮะ
เจ้า อยู่บ้านใส่บ้าน
ข่อยอยู่บ้านนี่แล้วตอนนี้ข่อยอยู่นี่แล้วนี่
บ่แม่นบ้านเจ้าใส่ไอ้
เออ
โอ้บ้
ไอ้กูเพิ่งสั่ง
เป็น
านข่อยอยู่บน
ฮะ
อยู่บน
ตัว
ปาด
เอาตัวจังไหนวะนี่เอาข่อยอยู่อนนาราธิวาสกันน่ะ
โอ้ ที่วัดเนี่ย
เออ
เออ
อ๋อ
เนี่ยบัดนี้ได้เลยบัดนี้ได้
แม่นอยู่แม่นบ่ถือกอยู่แม่นบ่
เรียกว่าบัดนี้
กินข้าวแล้วบ่นี่
เจอกินแล้ว
กินข้าวหยัง
โทรศัพท์นี่กู เดี๋ยว ไปเบิ่งในโทรศัพท์น่ะ
กับหยังเนาะ
โอ้ย เพิ่นบ่ได้กดทายตัวนั้น โอ้ยหุ่มมึงหยังเนาะเสี่ยอ๊อกเอ้ย เสี่ยอ๊อก
แม่รับแล้ว
จอดับแล้วเออ
แม่รับแล้ว
เสี่ยอ๊อกมาสัมภาษณ์พระเอกหน่อยแน่นี่พุ่นพระเอกหน่อยเพิ่นนั่งอยู่พุ่นสัมภาษณ์เนี่ย
โอ้
ใส่โทรศัพท์
เรา ฟังคักว่ะ
ปาดคือปีนท้องละงางสั่นโทรศัพท์เนี่ย
โอ้สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าสวยครับ
ครับผม
โอ้ยไม่เต้นโดนรอแท้
เว้ย
เว้ย
เนาะที่กีฬาได้ดิ
โอ
เออ้
ย
ต้องแต่งให้มันรอสมพระเอกตัวละ
โอ้โหโอ้
เออ
งามงามงาม
งานมันวะ
เอ้าเต้นไหนนี่
ไปถามมัน
เอิ้นมึงเต้นผู้ใด เอิ้นมึงดูหั่นแม่นไผอยู่หั่น
บูเต้นเลยเด้อสั้นเต้นเลยยูทูบเบอร์มาแต่ทางไหนละบาทเนี่ย
เอิ้นดูแม่นผู้ใด ไม่เอิ้นจังซั่น
ยูทูบเบอร์ทางไหนอีก
เฮ้ย ไปมาไปมา
เอา
โอ้โห
เบยเปิดแฟลตฟอร์ม
ไอ้กันใช่ยูทูบเบอร์มาใส่
จากจะยูทูบเบอร์มาแต่ไส
ไอ้พวกมาแต่ไกลอยู่
ไอ้โบจังไหนไอ้โบอยู่พี่
ยูทูบเบอร์มาใส่
ครับ
เบ้ยยูทูบเบอร์ใหม่
เจ้าอยู่รถได้
บ่ฮอดบ่กดถ่ายเอาดับแล้ว
เจ้าอยู่ นอก
โทรศัพท์หน้าจอดับ
น้าเดีย
เออ
โอเค
สวัสดีครับยูทูบเบอร์ครับ
ว้า
ว้าย
สวัสดีครับโอ้ยห้วยจะไหนต้องตกใจแห้งเลยสวัสดีครับผมโอ้
มาตื่นแฮงแท้
เปิดครับฟังครับ
ยมันผู้ไหนเนี่ย ป้ายูทูบเบอร์ตัวเนี่ยใส่ครับไปเบิ้งน้ำหน่อยครับพี่น้องครับเบิ้งข้างหลังเบิ้งข้างหลัง ไปโอ้ ยูทูบเบอร์ใหม่ เอากล้องคือพวกคนอ่ะเนี่ย กล้องคือพวกคน
กดถ่ายแหน่เสี่ย
รอท้ายรถท้ายรถอะไรจะท้ายรถเลยสัมผัสรายการใช่ไหมนะ
เนี่ย
สัมภาษณ์เพิ่นแหน่
ตกใจเลย
ไปละ
ผ่านแล้ว
โอ้
แม่นบ่นี่
พี่สัมผัสพี่
ไปแล้วบาดนี
สัมผัส
ไอ้เบ้ครับ ไปครับไอ้เบ้ครับ
ไอ้เบ้
อัน
ช่องไหนครับ
ต้อง ไอ้ต้อง
ช่องไหนช่องไหน
อันไอ้ทอง
โอ้ฮะ
ไอ้ทอง
เอ้า
ช่องไอ้ทอง
คือเปลี่ยนไว้แถวว่าหั่นคือว่าบ่แม่นซื้อซ้อซื้อทอง
ไอ้ทอง
ไอ้ทอง นึกว่าทองหาแม่นี่บ่
แม่น
เออ
แม่ซื้อหยังแม่ซื้อหยัง
ที่ว่าไม่เตรียม
เบ้ยสิไปขายแม่ติ๋มติ
แม่น
เซ็ตแท้แม่ติ๋มเจ้ามื้อนี้เซ็ตบักทองแท้
ไอ้มันไผไอ้เจ้า
ไอ้ซื้อหยังเอาผู้พาไปขายแม่ติ๋มซื้อหยัง เบิ่นผู้นี้ที่พาไปขายนี่
เออ
ผู้นี้ตัวพาไปขาย
วัน อันวันไอ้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 
เออใช่
คุณ
เออ
ตลกที่คุณ
เออตลกเรื่อง
เออเอาเราว่าตลกอยู่นั่งพุ่นมานะมานั่งอย่างนี้นี่
เป็นบักทอง
เออ
แน่สรุปกูได้เป็นบ่ท้อง
ผู้ใดเป็นบักทอง
ฮะ
ผมแล้ว
เจ้าเป็นบ่ท้อง
ไอ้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 เบียร์ทอง
เออ
คุณ
เออ
เฮ้ยพี่น้องบ่เห็นหน้าเอาพาเอาจะเข้าเลยพี่น้องบ่เห็นหน้า
หนีว่าซั่นหนี
ลงอะไรลงอะไรนะ
ลูกหลายลูกหลาย
เออ แล้วอนามัยจัดโลกหลายว่าซั่น
ว่า ว่าไอ้ผมส่งเจ้าอยู่
เป็นอะไรเป็นอะไร
โอ้ไผ่นอกบัดนี่ไอ้มึงหนาวเลย ไอ้ท้องหูนี่ ไอ้กระแสหยิบให้
ยูทูบเบอร์ใหม่ กล้องถ่ายอยู่แต่ว่าผมบ่คนเดินได้เลย
นี่ละอัน
ผมมีนับหนึ่งนับสองเลยนะ
จิ้ม
เออ
คอย
เออ
จิ้มไตแม่นบ่
เออ
คอยโซ่
โอ้โหเห็นหน้า
เฮ้ยเจ้าโศกม่วนว่าซั่นมื้อนั้นเนาะเจ้าล่ำม่วนกระดอ
เราดิ
เออเจ้าล่ำเนาะ
ตลอดกันบ่แท้ไปบ่สิดับ
เจ้าโศกคักกระดอมื้อนั้น
โซ่คัดกันไม่ค่อย
เอ้ยว่าเบิดเท่านั้นแหละเบิดเมือง
ไปครับ
เออสวัสดีเรา
ไอ้ฝากไอ้ทายเลยด้วยครับเด้อ
ครับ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 
เนี่ย
เอกเด้อ
ถ่ายน้ำแน่ถ่ายน้ำแน่
สุดยอดแต่เจ้าแล้วผู้โศกม่วนๆเนาะ
ดับแล้วดับมาขึ้นมาขึ้นมาเออขึ้นมาเออโอ้ยมันดับไปหมดเลย
สวัสดีครับผมกันชัยวิไลศิลป์นะครับผมขอฝาก ผลงานด้านหน้าเวทีไว้กับช่องเสี่ยอ๊อกลำเพลิน OFFiCIAL
ว่าแม่ไอ้ท้อง
เออไอ้ทองซื้อไอ้ทอง
ไอ้ทองลำเพลิน OFFiCIAL ผมไว้ให้อ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องอีกจักคนกันแล้วกันนะครับผมนะครับอย่าลืมให้กำลังใจมืออื่นอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้องนะครับผมวันที่
เออ
10 11 นี้พบกับศิลปินมากมาย
เดี๋ยว
เอาเนี่ย
เอาเบอร์โทรเนี่ย
เออเอาเบอร์โทรพร้อม เบอร์โทรพร้อม
เจ้ายาวเด้อกองหลองกองหลองกองหลองยาวเด้อ
691919391 5
โอ้แน่ๆๆเอาเตียนห้วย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  มึงอย่าจื้อบาดนี้ อย่าจื้อเด้อ
บ่ได้เสียบ่ได้
เล่นน้ำไผบ่เล่นเล่นน้ำไผบ่เล่นเออ
9 9 9
เนี่ยเออ เออมึงอย่าจื้อบาดนี้ ตายบ่
9 9 9 1 5
เอออันนั้นแน่แน่เออเออ นำลงไปเสร็จบ่จื้อบ่บาดนี้
เอาสิให้เดี๋ยวออกบอกเบอร์พี่น้องซะ
เอาเนี่ย
เบอร์ไอ้ผมครับ
เบอร์โทรนะ
9
เออ
8185ครับ
เออเออ
8 5หรือว่าทั้งหมด
ว้ายอย่าว่าตรง
พี่น้องมันสิซื้อบัตรทางไหนเกาะสั่งส่งทางไหนเกาะ
ต้องอันนี้แหละ
เพจไหนเพจไหน
เพจสาวน้อย
เออ
บัตรราคาจักบาทสองหมื่นสองหมื่น
บัตรราคาเท่าไหร่เสี่ยอ๊อก
49
149เป๊ะเลยโอ้ย
เนี่ย
เนี่ยแน่นอนแน่นอนเนี่ย
ของแท้
ขายบัตรทั้งสองมือนี่ได้สิไปโหลดคลิปประมาณอีกอาทิตย์หนึงหมดละ
บ่ได้ได้บ่หันตัวบ่ได้ไม่ด้วยไม่ด้วยไม่ไม่ไม่
9 9 9 9 1 5
เออ เอาอีกยังอีกวะ
9 9 9 9
เออเออเออ
011939391 5
เออยังเบอร์นั่นแม่ยังถือ
9 9 9 9 1 5
บ่แม่นนี่
บ่แม่น
เออซาโพด
ต้องปากไป
เออ
011939391 5
เออ นี่ละจะยักบ่
เฮ้ยเจ้าสิมาของหลองของหลอง
เออ
โอ้9 9 9 9 1 5
อี เจอบ่บัดนี้ข้างกระไตแตกบ่เจ้า
ได้บ่เสียได้บ่ได้เนาะเสียเนาะบ่ได้เนาะเออซองมาซองบ่ได้ได้แนวเดี๋ยวเออซองซองบ่ได้ได้แนว
เดี๋ยวกูเป็นปักพ่อยนี่มึงตาย
เออ
กูบ่ได้กูเป็นพวกเข้าตาย
ตายเด้อเจ้าได้เป็นบักท่องเจ้าบ่เหลือซื้อแท้การใช้
9 9 9 1 5
ถือว่าบาทเป็นของแต่
เออ
พ่อกันไหมดูดูคลิปนี้ครับเด้อ
เออ
บอกไปครับ
ไปแล้วเอาไหมเอาไหม
วันลาแล้ววันลาแล้ว
ล่าทีเอาล่าล่ากันล่าเสียออกล่าล่าล่าเออ
ลาแล้ว
มึงออกไปเลย
เออ
เอ้าสมบทบาทแล้ว
ไป
เออ
ไปไหนอ่ะ
ลงนี่
เออ
ลงแม่
ไปแม่
โอ้ได้ฟังพี่ท้องว้าว
เออจะส่งได้จะส่ง
ได้บ่เสียได้บ่มวนบ่เออได้ได้ได้แล้วว่าได้ได้ได้
ว้า
เออ
ส่งไหมส่งไหม
สามรอบว่าซั่น
โอ้ได้ยิน
จะหามันอ้ว
ฮะ
ลูกมานั่ง
เออปาด ตายแท้บาดนี้
ไปเล่นที่พุ่นหน่อย
มานั่งนี่หามอนดู
บ่บ่อ่านไปเล่นที่พุ่น
ยิงบาดนี้ รอบบ่นอกการใช้เจ้ามื้อนี้
ท้องว้าว
เสียออกเสียออกมาแล้วเนี่ยคาเลยคาเลยนั่นเนี่ยเนี่ยแม่ติ๋มมาแล้วเสียแท้เจ้า เขาหมังสิคาเจ้าอยู่ เออ เพิ่นเดินเขาแมวล่าแล้ว บ๊ายบาย
บ่าวเอก
บ่าวเอกไปเลยครับเด้อ
โบ้นำแน่ โบ้นำแน่
ครับ
จารย์ลอย
ไอ้ฝากกดไลค์ช่อง
ครับ ช่องจารย์ลอย
นะครับเด้อสวัสดีครับ
ครับ
พระเอกโบ้ พระเอกโบ้ พระเอกโบ้
ฝากกันเลย ไอ้โบ้ครับเด้อ
อ๋อ ขอบคุณครับ ขอบคุณเสี่ยอ๊อกครับ
ตายแล้ววิ่นเลย ดาราคอยวิ่นแล้ว
เอาเสาไฟ เสาไฟ เสาไฟ
โอ้ย โทรศัพท์เจ้าอยู่ไสล่ะเสี่ย
ขอบคุณเสี่ยอ๊อกนะครับ ขอบคุณเสี่ยอ๊อก ขอบคุณเสี่ยอ๊อก เอา แน่ๆๆๆ เอา ท้องตายซ้ำบัดนี้
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
อย่าถ่ายคลิป